ดูดีมันไม่ค่อยได้มาจุด จุดเราอะได้ตัวละนอ
ละเด้น่ะกำลังออกอยู่ เอามาแต่เต้าง่อย แล้วก็เฟซบุญอยู่ทำที่นี่ทำแล้วก็เอามาจุดนี่ละ เออ
สามจุดนี่มันบอก
มีอัด เอาธูปไปเต้าง่อย แล้วก็ไปการแล้วก็มานะมาจุดนี่ละ ตั้งใจไว้อยู่แล้วอะ
ติดตาม YouTube ตลอดล่ะ
มีเฮาก็ตามหลังตลอด ตามหลัง ว่าตั้งแต่บอกไปนะ
เออวะไม่เอามาที่ตั้ง
มันค่อยถือนะมันเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เก้าเก้าเนาะเลขเจ้าปู่นะศูนย์เก้าเก้า มันละอยู่หันเจ็ดเก้าศูนย์เก้า
รอบที่รอบที่แล้วนะมันบอก รอบที่แล้วนะบอกที่เจ้าถือรางวัลที่สอง
แหมนบัดนี้นี่แล้วมันละวนเพิ่นละวนอยู่หันวนวนเอาเลขคอยแต่ว่าเลขที่เฮาอันจุดน่ะมีออก แต่ว่างวดนี้น่ะขอมาแล้ว เอาอันนี้ละ
เอาคือดับแล้วเฮ้ย
มาแล้วกำลังมา
คนขี้งโลกหรอกแค่จูนั่นคนคนขี้งโลกหรอกค่อยวะเราซักสีคักมันในคน คนขี้งนโม่โลก
หัวคอย โซ่เข้าไปแล้วแต่เต้าง่อยทำคดีทำนะเว้าไม่หยุด คอยว่าโอ๊ยบัดนี้นะเฮาไม่เอาแล้วเอาเอาโชคลาภนะเอาแต่ว่ามีโซ่ไปนำนะเนี่ย
ไปเสื้อมีส่งไปนำ
เธอเธอเพิ่นอันนั้นนะพ่อนะค่อยวันนั้นว่าเออเฮ็ดอธิษฐานสำเร็จแล้วมาโลดตัวนี้นะ
มาขอผมขอบาทนะ
หยุดได้หมดเลยต่อได้เลย
ครับต้องขอขอบคุณโดย
เกา
โดยการนำของ โดยการนำของทางคุณครูบิวตี้ยืนโชว์ด้วยครับ
ฮะ
ครูคนนี้อยู่โรงเรียนห้วยม่วงนำพาลูกหลานของป หก ไปในระดับต้นๆของประเทศมาแล้ว อันนี้พานบายสีพี่น้องจะได้เห็นในตอนเย็นของวันนี้
อ่า
อันนี้ให้พี่น้องเอาเบิ่งเด้อไปประกวดระดับต้นๆของประเทศมาแแล้วโดยการนำของครูผู้นี้ อันนี้ โดยผ่านบายสีนั้นจะได้ทำการบายสีในโซกตอนแรก กาทางแม่บ้านเนี่ยฟ้าลูกเด้อทางเขาเบ้ากบเขาน่ารักเขาเจสันเบ้าอิดทางคณะ ของผ้าป้าเพิ่นใด ของสำรวยเล็กๆเล็กๆน้อยๆคือกับทางพี่น้องเฮาอันนี้ก็ถ้าพี่น้องเฮา ผู้เลือกที่จะต่อทุน
จักปีแล้วปีปีปี
สมทบ เกี่ยวกับการสร้าง
อ๋อ
ติดต่อได้ทั้งสอบตมาลัยทองทาง
โคบพอดีเลยบ่ ง่ายว่าโคบสองนะ
คุณลุงสมคิดอันนี้ไปต่อไปเฮาจะได้เอาเสาไฟเข้ามา
โคบฟ้า
อันนี้เสาไฟฟ้าเข้ามาเด้อนโยบายต่อไปที่เฮาจะได้เอ็ดการสร้างเพราะว่าการเอ็ดการสร้างมีในมือสิ้นสุดมีในมือยุติเฮาจะเอ็ดให้มันเจริญรุ่งเรืองไปหน้า
น่าจะเป็นสามแปด สามแปด
พี่น้องเฮาสามารถที่จะสมทบ
โคบมันโคบลง
ทุนได้ อยู่กับทางคุณลุงสมคิดทางสอบตมาลัยทองอันนี้สามารถที่จะได้เข้าต่อทุนได้เพื่อที่จะมาเสริมสร้างต่อ
มัน
สร้างความเจริญเฮอกับทางหมู่บ้านเฮาทางหอเจ้าปู่เฮอมันหุ่งเฮิงเหลืองเลิมในปีที่ผ่านๆมาพี่น้องเฮากายไปกายมากับครอบครัวทางคุณยายสีเทิดใหญ่แหลนเพิ่นได้มา
โคบมาลง จะเป็นสามแปด
สมทบในโซนนี้กาลายสิ่งหลายอย่าง อ้าวเฮ้ยทางคุณหอกผู้รอดต่อ
วัด
ก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องเฮาที่ได้มาร่วมเฉลิมฉลองนะคะ ฟ้อนบวงสรวงนะคะในบ้านของเฮาพวกก็ไม่ได้ซ้อมนำจากมือนะคะขายงานเวกงานงานแต่ก็ไปได้สวยนะคะขออนุญาตนะคะอ่านรายนามพี่น้องเฮาที่ได้มาร่วมบริจาคนะคะสมทบ
ถูกหักโปะ
งานบวงสรวงเจ้าปู่เฮาในมื้อนี้นะคะคุณสุโธแสนคำยี่สิบบาทนะคะ
มันละเป็นเลขเก่าหรือเปล่า
คุณปาลำแก้วอุทโธหนึ่งพันบาทนะคะ คุณสมนึกรัตนวณียี่สิบบาทคุณสุดารัตน์คนเพียงยี่สิบบาทคุณยายคำวานคนสนิทยี่สิบบาทคุณวิรัตคนสนิทนี่ยี่สิบบาทนะคะคุณยายเลิงกุศชาติยี่สิบบาทคุณสาครราชกุศชาติยี่สิบบาท
มันละเป็นเก่าหรือเปล่า
คุณสายันรัตนวณียี่สิบบาทคุณทองเลินศรีบุญเงา
เก่า เก่า สามแปดเก่า
ครูพิมพ์แขวิชาโนหนึ่งร้อยบาทนะคะ คุณสายันรัตนวณียี่สิบบาทนะคะหอดคุณยายทองเลินนะ คุณทองเลินถึงมาว่าหอดทนคือว่าใหญ่ <laughs> คุณทองเลินสีผู้เงาหนึ่งร้อยบาทนะคะสบตมาลัยทองชัยอเนกนะคะหนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงภัทรวรันสิงห์รักยี่สิบบาท
ไอโบ
คุณวัฒนาเถาชาลีหนึ่งร้อยบาทคุณเสวยเถาชาลีหนึ่งร้อยบาทคุณจำปี
หยิบอัน เคเคถูกออกแน่อันมันมันบางเลขถูกอยู่นะ เก่าเก่าเออมีต้องเคก็ได้เลย
คุณบุญหลายอุทโธหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณครู